พายุเข้าฝนตกค่ะทุกคน กล้องมันคือ ข้างนอกกล้องนี่แสแสงมันสิเป็นมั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 นบ่ได้แสงสว่างแบบนี้เด้อพี่น้องมันสิครึ้มแป๊บหนึ่งเด้อปรับกล้องมันเป็นจั่งใดอืมฝนฟ้าพายุเข้าสงครามก็ ไม่รู้ยังไงเมื่อเช้าบอกว่าหยุดตอนนี้ เหมือนเริ่มถล่มอีกแล้วค่ะทุกคน น่าสิบ่หยุด เรามาฟังเสียงฟ้าเสียงฝนกันนะคะ อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งพี่น้องมาถ่าย